สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับเราคุยกับทุกสีเสื้อวันนี้วันจันทร์นะครับ 2 ทุ่มเจอกับพี่บุรวีเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับสวัสดีครับพี่บุรวีครับคุณบุรวียมจินดานะครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
วันนี้ พี่บุรวีจะพูดถึงนักการเมืองเจ้าเสน่ห์คนหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนเขาชอบและเขาบอกว่าเป็นออปป้าของบรรดาด้อมส้มทั้งหลายคุณพิธาหายไปไหนครับ
คือคุณพิธาเนี่ยไปไปมามากับสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย ตอนช่วงที่มีการเลือกตั้งนายกอบจนายกท้องถิ่นเนี่ย ก็ถูกลากมาบ่อย เพราะเป็นตัวที่ขายได้ แต่ระหว่างที่ไม่มีกิจกรรมเลือกตั้ง
อืม
อีก็กลับไปอยู่อเมริกา
ไปทำอะไรฮะ
อ้างว่าจะไปสอนที่ฮาวาดอะไรก็คงไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกครับ แต่สิ่งที่ทำอย่างนั้นก็คือว่าผมมั่นใจ ว่าเขาจะใช้โลกล้อมประเทศ ถามทำไมถึงโลกล้อมประเทศ
เฮ้ย
เพราะว่า ความวาดหวังของเขาเนี่ย ก็คือเขาอยากจะเป็นเลขาธิการสหประชาชาติคืออยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะมันหมดหวังแล้วศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินแล้วว่า10
อืม
ปีที่ตัวเองไม่มีโอกาสเข้ามาเล่นการเมืองแล้วอยู่ใน25คนหรือ44คน ที่จะรอเข้าสู่หลักประหารของศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองปปช.จะต้องส่งไปซึ่งเรื่องนี้
ครับ
มันก็เป็นที่รู้กันอยู่อ่ะเพราะมันมีตัวอย่างมาแล้วไงห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิต
โอ
แต่สิ่งที่คุณพิธาทำเขาเล่นแต่การเมืองก็ทำการเมืองนั่นแหละคือ
้ อืม
ทำประสานงานกันกับฝ่ายไทยคือคุณธนาธร แล้วทำไมคุณธนาธรต้องไปซื้อบ้านอยู่ที่ปารีส ไปซื้อบ้านของท่านปรีดีอยู่ที่ปารีสครับ
เออ
เราก็รู้กันอยู่ว่าไปอยู่ที่นั่นแล้วคุณพิธาอยู่นั่นเขาก็ยังต้องใช้แอปโก้เวิร์นไวคือเป็นบริษัทที่เป็นล็อบบี้ยิสที่อยู่ที่นคร วอชิงตันดีซี ไปจ้างเขาเดือนละ10,000
ที่อเมริกา
ดอลลาร์ พิธาเป็นคนทำงานร่วมกับล็อบบี้ยิส นะแล้วก็ทำหน้าที่ประสานกับสสของสหรัฐอเมริกาทำหน้าที่ประสานกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของ EC คือยุโรป ให้ดำเนินการกับไทยเรื่องนิดเดียวแค่นั้นเอง
เรื่องอะไรฮะ
บางคนมองเป็นเรื่องใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องถึงขนาดใหญ่เท่าไหร่แล้วที่เราส่งไอ้อุยกู กลับไปที่ซินเจียง การส่งอุยกูร์กลับไปที่ซินเจียงเนี่ย เรามองได้หลายแบบ เรามองได้หลายแบบถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมนะ คืออุยกูร์เนี่ยมันมาอยู่เมืองไทย10 ปีแล้ว นะมาอยู่เมืองไทย10 ปีแล้ว ทีนี้อยู่เมืองไทยเราก็เลี้ยงดูแล้วไม่มีประเทศที่สามที่ไหนที่ขออุยกูร์กลับไป
ใช่เขาอยู่ในคุกด้วยอะฮะ
ก็เขาขอลี้ภัยไงคุณก็เอากลับไปสิ
อืม
จะให้ไปอยู่สหรัฐอเมริกาไหมไปอยู่ฝรั่งเศสไปอยู่อังกฤษ นะหรือไปอยู่ปากีสถานหรือไปอยู่ ประเทศที่เขาอยากไป ก็ไม่มีใครรับไง จีนเขาขอให้กลับบ้าน
อืม
รุ่นเก่ากลับไปเขาก็ไม่ได้สั่งจำคุกไม่ได้ทรมานอะไรเท่าที่ผมทราบผมก็มีเพื่อนอยู่ที่ซินเจียง เขาก็กลับไปอยู่ปกติธรรมดา
อืม
สามีเขาก็ไปเยี่ยมได้อะไรได้ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องที่ สหรัฐอเมริกาเบ่งเต็มที่ครับ ยุโรปเบ่งเต็มที่ ทำตัวใหญ่ทั้งที่ตัวเองใหญ่แค่ไหนล่ะครับ มารังแกประเทศเล็กๆอย่างเรา เราเป็นประเทศเอกราชนะครับ
อืม
ประเทศเอกราชสหรัฐอเมริกาหรือว่ายุโรปก็ไม่ใช่พ่อเรา เราต้องไปเกรงใจทำไม มีอะไรก็คุยกันแต่การกระทำคราวนี้ คุณทำรุนแรงกับประเทศไทยมาก ผมต้องตราคือหมายความว่าผมต้องชี้หน้าว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาไอ้มาโครูบิโอเนี่ย ที่ประกาศนโยบายไม่ให้วีซ่ากับ บุคคลในประเทศไทยที่ทำงานฝ่ายบริหาร ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกระทรวงต่างประเทศโดนหมดที่ไม่ได้รับวีซ่าเข้าอเมริกาแม้กระทั่งลูกผัวโดนหมดมันไม่ยุติธรรมหรอกครับ
อืม
เราจะคบกันไหมล่ะ ประเทศไทยไม่ต้องง้อครับ เพราะเรามีกลุ่มมิตร เรามีกลุ่มมิตรซึ่งยิ่งใหญ่กว่าถามอเมริกาตอนนี้ผมก็เรียนหนังสือที่นู่นอเมริกาตอนนี้มีแต่คนไร้บ้านนอนกันเต็มหมดแถวฮอลลีวูดโดนกันนอนกันเต็มหมดครับ เพราะ ไม่มีอาชีพไง การเกษตรที่คุณทำเนี่ยคุณเลี้ยงพอในประเทศถ้าคุณขายอาวุธไม่ได้คุณอยู่ได้ไหม
อื
ในยุโรปเศรษฐกิจวันนี้ก็ไม่ใช่จะดีนัก
ม
ไม่ใช่จะดีนักคุณทำเกินไป เหยียบย่ำน้ำใจเกินไปที่คุณมาบีบประเทศไทยให้ยกเลิกมาตรา112เพราะการล็อบบี้ของคนไทย ของพรรคการเมืองหนึ่ง ที่ไปล็อบบี้ให้เขาไปให้ความเห็นกับเขาว่าประเทศไทย ไม่ใช่เป็นประเทศที่เป็นสิทธิมนุษยชน ถึงยังไงก็แล้วแต่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไทยขนาดไหนก็แล้วแต่
อ้าว
แต่วันนี้ผมต้องยืนเคียงข้างประเทศไทย ว่าประเทศไทยกำลังโดนรังแก ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะคุณนุ โจสมัยโจไบเดนคุณไปมีสิทธิมนุษยชนแค่ไหนอะไรยังไงมีความเป็นธรรมไหม ผู้หญิงคนหนึ่ง มายืนข้างถนนขณะที่โจไบเดนกำลังจะไปประชุม ถูก FBI จับกดหัวจับและกดหัวครับ พี่น้องคงจำภาพอันนี้ได้
อืม
อีกภาพหนึ่งที่ทุเรศที่สุดเรื่องสิทธิมนุษยชน จำได้ไหมคนพิการที่เท็กซัส สติไม่ดี เขียนเมลครับส่งไปขู่ฆ่าประธานาธิบดีโจไบเดน เขาสืบรู้ FBI ไปที่ไอ้รัฐไอ้เท็กซัส เปิดประตูบ้านเข้าไปซัดเปรี้ยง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 ฆ่าเลยโดยไม่เอาเข้าขึ้นศาลโดยไม่จับเลยครับฆ่าทิ้งเลย นี่หรือครับประเทศที่คุณมีสิทธิ เสรีภาพ มีเสรีภาพในการฆ่าคนโดยไม่ไต่สวนเหรอครับ คุณมีสิทธิมนุษยชนเหรอครับ แล้ววันนี้คุณมาลงกับประเทศไทยเพราะอะไร คุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมสหรัฐคุณไม่ได้อู่ตะเภาใช่ไหมที่จะเป็นฐานทัพให้คุณ ใช่ไหมล่ะ
อืม
นี่ต้องพูดความจริง
อืม
ความเป็นคนไทยเราก็ต้องมีเลือดแห่งความรักไทยมีเลือดแห่งความรักสถาบันของไทย แต่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปซึ่งคุณจะบีบไทยให้ยกเลิกมาตรา112ใครจะยอมก็ยอมสีส้มทั้งหลายจะยอมก็ยอมแต่คนอย่างกูไอ้ขออภัยคนอย่างผมและพี่น้องอีกจำนวนมากที่เขาไม่ยอมให้รังแกสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ เขาไม่ยอมให้ยกเลิกมาตรานี้ ซึ่งเป็นมาตราที่คุ้มครองสถาบัน นี่ผมบอกคุณนุให้ ฉะนั้นเราอยู่ในกลุ่มบิดเนี่ยโอเค เราสบายใจกลุ่มบิดรู้จักไหมครับ พลเมือง 3,250 ล้านคนมีจีน 1,400 ล้านอินเดีย 1,400 ล้านอีก3ประเทศมีบราซิลมีรัสเซีย แล้วก็แอฟริกาใต้เราค้าขายสบาย ถ้าผมมีอำนาจผมจะบุกไปค้าขายพวกนี้เราเป็นครัวของโลกในขณะที่เขาไม่มีสินค้าแบบไทยไม่มีสินค้าเกษตรแบบไทย อเมริกามันยังต้องพึ่งไทยเลย เราขายสินค้าในอเมริกาให้อเมริกาเนี่ยเราเป็นต่อเขานะเขาเสียเปรียบดุลการค้ากับไทยนะยุโรปก็เสียเปรียบดุลการค้ากับไทย แต่จีนเนี่ยเราไปแต่ก่อนเขาได้เปรียบแค่หลักแสนละหลักแสนล้านแต่ระยะหลังเนี่ยเราฟรีวีซ่าระยะหลังเนี่ย เราไม่ได้ตรวจสินค้า คือไปทำสัญญากันระหว่างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับสีจิ้นผิงว่า 1,500 บาทเนี่ย สินค้า 1,500 บาทเนี่ยไม่ต้องเก็บภาษี นะพลเอกประยุทธ์ท่านก็ซื่อท่านก็บอกเออดี คุณส่งมา 1,500 บาทไม่ต้องเก็บภาษีเราส่งไป 1,500 บาทเขาก็ไม่เก็บภาษีแต่สินค้าของเขาทะลักเข้ามามากกว่าของเราไง จนทำให้เราเสียเปรียบดุลการค้า2 ล้านล้าน ทำไมล่ะครับ รัฐบาลชุดนี้เราก็รู้อยู่แล้ว สินค้าของเขาส่งมาไม่มีคุณภาพเลย มาตรฐานการตรวจสินค้าทำไมเราไม่มีล่ะเรามีแต่เราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกันทั้งนั้น ฟรีวีซ่าก็ไม่ปฏิบัติการตรวจตามกฎหมายแห่กันมาแย่งอาชีพคนไทยกันเยอะแยะไปหมด นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นผมถึงบอกว่าทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่พ่อเราหรอก เราเป็นประเทศเอกราชเราต้องหยิ่งในศักดิ์ศรีของเรา จำได้ไหมครับ เขา คว่ำบาตรทางวีซ่าเรา คว่ำบาตรทางวีซ่าเรา ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นที่ฮ่องกง ท่านจำปฏิวัติร่มได้ไหม
อืม
โจซัววอง
จำได้
โจซัววอง ไอ้กันเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันออกกฎหมายปกครองตนเองฮ่องกง ไปเสือกอะไรกับเขา ไอ้กฎหมายฉบับนี้คือ HK ฮ่องกง HKAA ซึ่งอนุมัติโดยวอชิงตัน คือทำเนียบขาว นะแล้วจะให้เขาปฏิบัติจีนเขาก็โกรธที่เพราะเขาเป็นฮ่องกงเป็นหนึ่งประเทศสองระบบ ระบบฮ่องกงระบบหมาเก๊าหรือว่าอาจจะต่อไปเป็นระบบไต้หวันใครไปแตะสิเขาไม่ยอมอยู่แล้ว แล้วเขาก็คว่ำบาตรฮ่องกงไง คว่ำบาตรฮ่องกงเจ้าหน้าที่ฮ่องกงและเจ้าหน้าที่จีนเนี่ย ประมาณสัก40คนครับ ไม่ได้วีซ่าและเงินที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาที่ฝากไว้ถูกยึดหมด ถึงขนาด ผู้ว่าฮ่องกงนะ ผู้ว่าฮ่องกงน่ะแคลรี่ลัม ถูกธนาคารโทรมาบอกให้มาถอนเงินออกไปให้หมด เธอก็ไปถอนเงินออกมาเก็บกับบ้าน ไปไหนไปซื้อของใส่เป็นตะกร้าไปเลย ถามทำไมต้องถอนเงินเพราะสหรัฐเขาประกาศแล้วว่าไม่ให้ธนาคารแห่งนี้คือฮ่องกงแบงก์เนี่ย
อืม
ทำธุรกรรมกับธนาคารในสหรัฐอเมริกา มันก็กลัวสิใครจะโอนเงินไปอเมริกาโอนไม่ได้ เรื่องนี้กำลังบีบประเทศไทยกำลังจะเกิดกับประเทศไทยผมถึงบอกวันนี้ใครมีเงินฝากอยู่ในสหรัฐอเมริกาถอนออกมาให้หมด เดี๋ยวคุณจะถูกยึด คุณจะถูกยึดแบบเดียวกับผู้นำพม่ามินอองไลน์แม่งโดนยึดมันไม่รู้กี่แสนล้าน นี่คือนักเลงนี่คืออันธพาลของโลก ผมไม่อยากจะโจมตีหรอกครับไม่อยากจะแต่ผมให้เหตุผลว่า สิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเกี่ยวกับมินออนไลน์หรอก เกี่ยวกับฮ่องกงนี่แหละ คุณทำอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับไทยนี่แหละเอาเราพูดถึงไทยวันนี้พูดถึงไทยว่า สหรัฐอเมริกา หรือว่า ไอยุโรป ไม่ใช่พ่อ เราเป็นประเทศเอกราชเราต้องไปคลานตามมันเหรอ มันเป็นสิทธิของเราเราจะให้อุตภเปาหรือไม่ เวลานี้เราแปลงเป็นสนามบินพาณิชย์แล้วนะ
ใช่
คุณจะมาเอาอะไรที่ไหนอ่ะ คุณจะมาบีบอะไรที่ไหน
จำได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยทางอเมริกาอยากได้สนามบินอุตภเปามากพลเอกประยุทธ์ก็เลยไม่ให้เพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมามากมายก็เลยดัดแปลงสนามบินอุตภเปาเนี่ยให้มันเป็นสนามบิน่พาณิชย์จะได้จบปัญหานี้ไป
ใช ใช่ถูกต้องพลเอกประยุทธ์ทำถูกต้องครับแล้วก็มาขู่เราว่าไอ้ยุโรปนะสหภาพยุโรป จะยกเลิก FTA คือสิทธิทางการค้าสินค้าที่จะเข้าไปในยุโรป เขาเคยคว่ำบาตรเราหลังจากพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเมื่อปี 2557 พอ 2558 วันที่ 1 มกราคมผมจำได้คาตาเลย สหภาพยุโรปยกเลิก FTA สิทธิทางการค้า โรงงานเราอยู่ในเมืองไทยส่งสินค้าไปทางยุโรปเราเสียภาษีศุลกากรทั้งหมด ไม่ยกเลิก เราเป็นประชาธิปไตยแล้วตอนหลังเป็นประชาธิปไตยไปเจรจาก็ไม่ยอม สหรัฐอเมริกา ในปี 2558 พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วนะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคว่ำบาตรเรา2 ครั้ง ยกเลิก FTA สิทธิทางการค้า2 ครั้ง เราต้องเสียภาษี ศุลกากร ในเรื่องสินค้าของไทยส่งไปอเมริกาส่งไปยุโรปมากกว่าโรงงานที่อยู่ในเวียดนามในกัมพูชาหรือในมาเลเซีย โรงงานมันก็หนีหมดสิมันไปอยู่ทางนู้นมันเสียภาษีน้อยกว่ามันอยู่ไทยมันเสียภาษีมากกว่า
อือฮึ
นี่หรือครับที่บอกว่าเป็นมิตรแท้ของประเทศไทย นี่หรือครับ ว่าเรามีความสัมพันธ์กันมายาวนาน ทำกับเราอย่างนี้หรือครับ ผมถึงบอกว่ารัฐบาลไทยไม่ต้องไปกลัวเจรจากันคุยกัน ผมไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่วให้ทะเลาะกันแต่ต้องการให้คุยกันด้วยเหตุด้วยผล ว่าคุณเองก็เน่าเหมือนกันไม่ใช่ไทยเน่าอย่างเดียวไทยน่ะเน่าตอนนี้แย่อยู่แล้วแต่คุณก็เน่ากว่า เน่ากว่าคุณยิ่งกว่า ของไทยเนี่ยนะ ยังมีความเมตตากับหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องหมิ่นสถาบันอะไรที่ติดคุกติดตารางบางคนก็ได้ประกันแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษไปเยอะผมไม่อยากพูด นะไม่อยากโหนนะแต่เล่าให้ฟังว่าพระองค์เนี่ยมีความเมตตามีพระเมตตามาก นะที่หลายคนขอพระราชทานอภัยโทษไปให้หมดทักษิณยังได้เลยคนอื่นก็ได้หมด แต่อเมริกาไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีทางหรอกครับคุณไปด่าประธานาธิบดีไอ้โจไบเดนใช่ไหมว่าขู่ฆ่าแค่นั้นนะซึ่งมันเป็นคนอะไรแต่คนเสียประสาทไง และเป็นคนพิการด้วยเปิดประตูไปที่บ้านที่เท็กซัสยิงเปรี้ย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 ง แล้วเงียบกันหมดคนอเมริกันเงียบหมดครับ
อือฮึ
อย่างนี้มีด้วยอันนี้เป็นข่าวที่เราก็รู้กันอยู่ครับ เราก็รู้กันอยู่ฉะนั้นผมถึงบอกว่า เราอย่าชักศึกเข้าบ้าน นะอย่าชักศึกอย่าชักศึกเข้าบ้าน นะ ที่คุณกำลังชักศึกเข้าบ้านนะคุณพิธาคุณธนาธร นะ เพราะว่าอย่าไปสนใจอย่าไปดีใจกับเสรีภาพอิสระภาพ นะพลาดรภาพหรือสิทธิทางประชาธิปไตยมันไม่ใช่เรื่องจริงๆหรอก มันเป็นเรื่องหลอกลวงชาวโลกที่จะเอาเราเนี่ย ไปเป็นพวกกับเขา นะไปเป็นพวกกับเขาสมมุติว่า คุณเข้ามาปกครองบ้านเมือง คุณทำอะไรได้คุณได้อำนาจ คุณได้เงิน แต่สิ่งที่คุณจะสูญเสียไปคือวัฒนธรรมไทยทั้งหมด นะไม่ต้องไปไหว้พ่อไหว้แม่ ไม่ต้องไปกราบกรานสถาบัน นะ แล้วก็สอนเด็กทั้งหลายเนี่ยเยาวชนของชาติคือตอนนี้เยาวชนของชาติไม่ได้เรียนศีลธรรมวัฒนธรรมอะไรแล้วมันก็ทำให้เด็กเนี่ยจูงเด็กไปในสิ่งที่อย่างว่านั่นแหละ จนทำให้เสียผู้เสียคนบ้านเมืองมันอยู่ดีๆแท้ๆ เรามีวัฒนธรรมเรามีประเพณีเรามีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด เราสามารถที่จะทำบ้านเราเนี่ย ให้เป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจทางแหล่งท่องเที่ยวเป็นระบบนิเวศเป็นระบบที่ไม่เหมือนใครเขาไม่ต้องไปตั้งคาสิโนหรอก นะคาสิโนตอนนี้เงียบไปไงเพราะแม่ไม่ปลื้มอย่างที่ผมพูดวันนั้นเงียบเลยใช่ไหมเพราะแม่ไม่ปลื้มไง
อืม
ข่าวก็เลยเงียบไปใช่ไหมผมเป็นคนพูดคนแรกก็บอกว่าแม่ไม่ปลื้มก็เลยเงียบไปหมดไง เอาละดีแล้วอย่าไปทำเลย นะเครื่องยนต์เศรษฐกิจคุณปลุกอะไรครับปลุกเศรษฐกิจโดยเอาครัวของโลกเอาสินค้าเกษตรมาแปรรูปแล้วขายในกลุ่มบิด ในกลุ่มบิดทั้งหมดเนี่ยนะ 3,000 กว่าล้านคนนะ 3,000 กว่าล้านคน 3,250 ล้านคนแอฟริกาเอ่ยรัสเซียเอ่ยอินเดียเอ่ยโอ้โหไม่ต้องไปแคร์ไอ้พวกตะวันตกหรอก สบาย เราเป็นเอกราชฉะนั้นการกระทำของ ไอ้ยุโรปกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ถูกต้องและการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านของคนไทยเนี่ยกลุ่มสีส้มเนี่ย เราต้องคิดผมไม่รู้จะเชื่อผมหรือเปล่าหรือไม่เชื่อหรือจะด่าอยู่ในใจผมไม่แคร์ผมไม่ว่าผมไม่สนใจเราเคยอยู่ด้วยกันมาแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นจะต้องมารับกันทั้งหมด นะบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำดีก็มีเยอะเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขามีความตั้งใจนั่นแหละเราต้องยอมรับในสิ่งเหล่านั้นแต่ในสิ่งที่เขากำลังเดินทางพลาดให้นึกถึงว่าถ้าคุณเดินทางนี้ถ้ามันพลาดอะไรเกิดขึ้นถ้าเราสูญเสียความเป็นไทยของเราอะไรจะเกิดขึ้นความเป็นไทยของเราก็คืออะไรคือสถาบันทั้งสามที่คนไทยรักและเทิดทูน นะขนาดคุณมาย่ำยีขนาดนี้แล้วเสียงเป็นไงเสียงก็ตกลงไปเลือกตั้งอบจ.เลือกตั้งนู่นแพ้หมดแพ้หมดแพ้หมดเพราะอะไรเพราะคนเราคนไทยยังยึดมั่นในสถาบัน นะนี่ผมพูดจากความรู้สึกของผมนะครับ
เป็นข่าวลึกๆของพี่บุรวีนะครับว่า พรรคสีส้มเนี่ยได้มีการดำเนินการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านด้วยการ เจรจากับทางล็อบบี้ยิสต์ที่อเมริกาใช่ไหมฮะ
ครับ
เหตุผลที่การต้องการทำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อประโยชน์ส่วนตัวด้วยเพราะว่าถ้ามีการยกเลิกม.112 เนี่ยคุณพิธาและคุณธนาธรที่กำลังโดนคดีนี้ก็เท่ากับเป็นผู้บริสุทธิ์ ใช่ไหมครับ
ครั้งแรกใช่ครั้งแรกที่คุณเท้งมาเป็นหัวหน้าพรรค ประกาศเป็นนโยบายเลยผมจะเดินหน้าต่อมาตรา112ตอนหลังเงียบไป เงียบไปเอาละเราก็จ้องดูแต่ไว้ใจไม่ได้นะผมยังไม่ไว้ใจนะ ใครจะไว้ใจก็ไว้ใจแต่ผมยังไม่ไว้ใจพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ไว้ใจ เขาก็ไม่ไว้ใจ แล้วยิ่งรัฐบาลตอนนี้หลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีกับคุณนู่นน่ะแซะรัฐบาลทุกวัน คือเรามีเรื่องที่จะพูดให้รัฐบาลเก็บไปคิด ผมไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่ใครไม่เคยเอ่ยชื่อใครไม่เคยอะไรยังไงใครเพียงแต่ว่าเป็นแนวความคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีไหม สหรัฐอเมริกามันทำเราอย่างนี้มันไม่ถูกต้องเหมือนกับที่รัฐบาลบอกเหมือนกับที่ท่านสทรเขาบอกมาคุยกันสิ10 ปีแล้วไม่มีใครขอไปเลยอุยกู ไม่มีใครขอไปเลย นะ ไม่มีใครขอไปเลยครับ40 ปีเท่าไหร่10 ปีแล้ว40 คนเนี่ย แล้ว พอส่งไปซินเจียงโอ้โหออกมาโวยวายด่าเมืองไทยกันเยอะแยะผมก็บอกเอ้ยท่านสทรท่านก็พูดถูกนะ ก็ใช่สิให้เราเลี้ยงอยู่นั่นแหละเลี้ยงอยู่นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเลี้ยงพม่าเยอะแยะหมดตามชายแดน
พี่บุรวีจะฝากอะไรไปถึงอเมริกายุโรปที่เราทุกคนสรุปกันเป็นภาษาเดียวกันว่ายุโรปอเมริกาไม่ใช่พ่อเราสั้นๆ30 วิครับ
คืออย่างนี้เขาไม่ใช่พ่อเราหรอกเราไม่จำเป็นต้องเกรงใจ แต่เขาจะต้องนึกบ้างว่าเราก็มีบุญคุณกับเขา เราเป็นเพื่อนกันเรามีเป็นพันธมิตรกันมาไม่รู้กี่สิบปี นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านก็เกิดที่นั่นนี่พูดภาษาชาวบ้าน นะความผูกพันระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกามันมีเยอะ ในยุโรปเราก็มีเยอะ ควรจะถนอมน้ำใจกันบ้างไม่ใช่ เอามาคุณก็คว่ำบาตรเลย มันไม่ใช่ มันต้องคิดบ้าง เอาเรื่องเล็กมาเป็นเรื่องใหญ่มันไม่ถูกต้องหรอกครับผมไม่เห็นด้วยหรอก ถ้าสิ่งที่ผมพูดนี้ มันดังไปถึงสหรัฐอเมริกา ผมก็อยากจะฝากกราบท่านสวรัตดาแทมี่ดักเบิร์ดซึ่งท่านก็เป็นแฟนคลับผมทางข่าวทะลุไมค์ นะครับ เป็นแฟนคลับก็ฟังผมบ่อยเหมือนกันก็อยากจะกราบท่านนะครับให้ท่านช่วยขยายความเรื่องนี้ด้วยว่าคนไทยเราน้อยใจนะ เราไม่พอใจก็จริงแต่เราน้อยใจ เราน้อยใจที่มาเล่นกับเราอย่างนี้ถึงแม้ว่ากระทบรัฐบาลซึ่งหลายคนเขาเกลียดรัฐบาล ไอ้ผมเนี่ยไม่ได้เกลียดหรอกผมบอกแล้วผมไม่เคยเกลียดแต่อยากให้รัฐบาลเดินในทางที่มันถูกต้องและได้สตังค์เข้ามาแทนที่จะไปเดินในทางอบายมุขแบบบ่อนเนี่ยนะผมไม่สนับสนุน นะครับฝากไว้ด้วยก่อนแล้วกันขอบพระคุณ
ครับ
ทุกท่านครับ
ขอบคุณพี่บุรวียมจินดามากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับขอบพระคุณพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ครับ ก็ อเมริกากับยุโรปก็เล่นกับเราใหญ่แล้วครับกรณีของการส่งอุยกูร์กลับประเทศจีนนะครับก็ตั้งแต่จำกัดวีซ่าของข้าราชการหน่วยงานของรัฐนะครับที่จะเข้าประเทศอเมริการวมไปถึงการเอา FTA มาขู่ประเทศเรานะครับแต่เรื่องนี้มีหลายคนตำหนิรัฐบาลแต่ว่าต้องบอกว่ารายการเราให้กำลังใจรัฐบาลนะครับเราคิดว่ารัฐบาลได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก คือต้องมองว่ารัฐบาลจะส่งจีนจะส่งอุยกูร์กลับก็โดนด่าไม่ส่งก็โดนด่า คือยังไงก็โดนด่านะครับแต่คิดว่าการส่งกลับประเทศจีนนั้นเป็นทางที่ถูกต้องแล้วและ ชาวอุยกูร์ที่กลับประเทศจีนก็เดี๋ยวก็คงจะมีภาพข่าวมาว่าเขากลับไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็กลับไปเจอครอบครัวไม่ได้กลับไปโดนฆ่าเหมือนที่หลายๆสื่อพยายามที่จะป้ายกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลในเรื่องของการ ตัดสินใจของการเอาชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนนะครับวันนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการถามได้จันนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ